ฝ้ากระค่ะ เป็นปัญหาหนักอกหนักใจของสาวๆหลายๆคน ถ้าเราเปรียบเทียบกับว่าฝ้าค่ะเหมือนกับข้าศึก เมื่อมีข้าศึกแล้วเราก็จะต้องมีกลยุทธ์ในการกำจัดข้าศึกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับตั้งตา อี ที ซี ค่ะ
อ้อม อี ที ซี ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของฝ้ากระค่ะ ซึ่งฝ้ากระเนี่ยเป็นปัญหาหนักอกหนักใจของสาวๆหลายๆคนเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยรวบรวมสาเหตุของการเกิดฝ้ามา ห้า ข้อค่ะ
สาเหตุที่หนึ่งนะคะก็คือแสงแดดค่ะ แสงแดดเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดฝ้ากระก็คือรังสีอัลตราไวโอเลตค่ะ และรังสี
Visible Light ค่ะ
ก็จะเป็นพวกหน้าจอคอม หน้าจอมือถือ อันนี้ล้วนแต่ก่อให้เกิดฝ้ากระได้นะคะ
อีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็คือฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนเนี่ยมีอิทธิพลทำให้เซลล์ผิวของเรานะคะ เกิดการทำงานผิดปกติค่ะ ซึ่งพอเกิดการทำงานผิดปกติปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้มีการกระตุ้นให้เกิดฝ้ากระมากขึ้น ในสภาวะของคุณแม่ที่มีภาวะการตั้งครรภ์นะคะ และก็สาววัยที่หมดประจำเดือน และสาวๆที่ทานยาคุมกำเนิดเป็นประจำค่ะ
แล้วก็รวมในเรื่องของความเครียดค่ะ สภาวะความเครียดก็เป็นในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ อันนี้จะกระตุ้นให้เกิดฮอร์โมนผิดปกติ แล้วก็ส่งผลไปถึงเรื่องฝ้าได้ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเครื่องสำอางค่ะ ก็คือการที่เราแพ้เครื่องสำอาง ก็คือแพ้สารอันตรายจากเครื่องสำอาง
และอีกสาเหตุหนึ่งค่ะก็คือกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมนะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตคนในครอบครัวเราค่ะ มีฝ้ากระขึ้นเร็วก่อนเวลาอันสมควร หรือว่ายังไม่ถึงอายุที่ควรที่จะขึ้นฝ้ากระนะคะ เราก็ควรจะดูแลผิวกายผิวหน้าเราตั้งแต่อายุน้อยๆค่ะ
อีกสาเหตุนะคะก็คือยาค่ะ ยาปฏิชีวนะบางชนิดนะคะ ก็คือจะส่งผลในเรื่องของฝ้าค่ะ เช่นยากันชักค่ะ
ทีนี้นะคะพอเรารู้สาเหตุของการเกิดฝ้าแล้ว เราก็มาลองสังเกตดูว่าเวลาที่เราซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้หนึ่งตัวเนี่ยค่ะ มันจะช่วยทำให้ฝ้ากระของเราอะค่ะจางเวลาเท่าไหร่นะคะ ใช้ไปแค่ไหนถึงทราบว่าต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ไหมนะคะ ซึ่งการสังเกตตรงนี้ค่ะ มันเกี่ยวข้องกับกลไกอยู่สามกลไกนะคะ กลไกแรกนะคะก็คือการผลิตเม็ดสีหรือการสร้างเม็ดสีเมลานินที่ผิดปกติค่ะ
กลไกที่สองนะคะ คือการส่งผ่านเม็ดสีผิวที่ถูกสร้างขึ้นไปสู่ผิวชั้นบนค่ะ
ส่วนกลไกที่สามนะคะ เมื่อเรามีการสร้างเม็ดสีแล้วและถูกส่งผ่านขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมาสู่ผิวชั้นบน ซึ่งจะทำให้เห็นขอบเขตของไรฝ้าได้ชัดเจนนะคะ
ทั้งสามกลไกนี้นะคะ ไม่สามารถจัดการได้ภายใน สาม วัน เจ็ด วันค่ะ คนที่เป็นฝ้านะคะ ต้องทำใจเลยนะคะ ฝ้าเนี่ยรักษาได้แค่จางลงนะคะ
เรามาสังเกตกันนะคะว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ในระยะ สามถึงสี่ สัปดาห์แรกค่ะ จะให้เราสังเกตว่าผิวหน้าโดยรวมของเราอะค่ะ จะมีความขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ แต่ตรงส่วนที่เราไม่เป็นฝ้ากระค่ะ ก็จะดูว่าเม็ดสีเนี่ยอยู่ในขนาดความเข้มที่ปกติ จึงทำให้ลูกค้าหลายท่านถามมาว่า เอ๊ะ เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วทำให้ฝ้าเราเข้มขึ้นหรือเปล่า อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ผิด ซึ่งเราจะต้องสังเกตในสัปดาห์ถัดๆไปค่ะ
ในระยะที่สองนะคะ ก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ประมาณ ห หกถึงแปด สัปดาห์นะคะ บริเวณโดยรวมที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเนี่ยหน้าของเราก็จะขาวกระจ่างใสขึ้นทั่วทั้งผิวหน้า แล้วก็จะมีบริเวณที่เป็นฝ้าชั้นตื้นนะคะ ก็คือผิวชั้นบนเนี่ยดูจางลง ส่วนบริเวณที่เป็นฝ้าลึกอะค่ะ ก็คือมันก็ยังจะเป็นสีผิวที่เข้มปกติอยู่ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าจะเริ่มสังเกตได้แล้วว่าการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเห็นผลมากยิ่งขึ้นค่ะ
และในระยะที่สามนะคะ เมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ไป แปด สัปดาห์แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะส่งผลให้เราเนี่ยเห็นผลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ผิวหน้าโดยรวมนะคะ ก็จะดูขาวกระจ่างใสขึ้น ฝ้าตื้นจะจางลงอย่างชัดเจน ส่วนฝ้าลึกอะค่ะจะดูจางลง แต่ว่าก็จะสังเกตได้ว่านะคะ จางเกือบแทบจะหายไปหมดเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยถูกกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าบางคนคิดว่าแบบฝ้ากระหายไปแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ จริงๆแล้วยังไม่หายค่ะ
ยังไม่หายนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้านะคะมีความเครียดนะคะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงหรือโดนแสงแดดนะคะ แล้วก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ต่อเนื่องเนี่ยฝ้ากระก็จะดูจางลงไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันง่ายๆเลยนะคะถ้าเราเปรียบเทียบกับว่าฝ้าค่ะเหมือนกับข้าศึก
ค่ะ
เมื่อมีข้าศึกแล้วเราก็จะต้องมีกลยุทธ์ในการกำจัดข้าศึกค่ะ
ใช่ค่ะ กลยุทธ์ที่ว่านี้ก็คือการยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินใหม่ค่ะ และการกำจัดเม็ดสีเมลานินเก่าให้ออกไปค่ะ
เมื่อมีกลยุทธ์แล้วนะคะ เราจะต้องมีอาวุธในการกำจัดค่ะ อาวุธแรกของเรานะคะ ก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกำจัดฝ้านะคะ ก็จะมีตั้งแต่ที่เป็นกลุ่ม whitening ค่ะ อย่างเช่นนะคะ arbutin นะคะ kojic acid นะคะ หรือจะเป็น niacinamide ค่ะ
และในกลุ่มของ เอ เอช เอ นะคะ รวมไปถึง salicylic acid เรตินอล และวิตามินซีค่ะ
และก็อาวุธอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือการทำ chemical peeling นะคะ หรือการลอกฝ้า หรือการผลัดเซลล์ผิวนั่นเองค่ะ
และการรับประทานยานะคะ ในกลุ่มของ tranexamic acid และก็กลูต้า และวิตามินซีค่ะ
ในกลุ่มของการฉีดนะคะ อันนี้ลูกค้าอาจจะไปทำที่คลินิกเวชกรรมนะคะ ก็จะเป็นพวกของกลุ่ม meso ในกลุ่ม whitening ต่างๆค่ะ
แล้วก็จะเป็นในกลุ่มของเลเซอร์ค่ะ ก็จะมี Q-Switch Reju ไอ
ไอ พีแอลค่ะ
พี แอลค่ะ และต่อไปนะคะ ตัวนี้ง่ายเลยค่ะ ก็คือการปกป้องตัวเองจากแสงแดด ก็คือการทาครีมกันแดดนั่นเองค่ะ
ทีนี้นะคะเราก็มารู้ถึงอาวุธที่เราจะใช้กำจัดฝ้ากันแล้วนะคะ
อ้อมก็มีทางเลือกที่เป็นอาวุธในการกำจัดฝ้ากระนะคะ นั่นก็คือ Super Whitening Cream ค่ะ ใน Super Whitening Cream มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันค่ะ
เรียกได้ว่า มีนวัตกรรมสุดล้ำเลยนะคะ โดยการใช้นวัตกรรมที่ชื่อว่า The Cosmetic Dome ค่ะ ซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าพุ่งไปที่เซลล์เป้าหมายนะคะ ทำให้เม็ดสีเมลานินของเราดูจางลงค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ การใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า encapsulation ค่ะ การกักเก็บนะคะ สารสกัดนะคะ ที่อยู่ในเปลือกแคปซูลค่ะ ให้ ค่อยๆปล่อยฤทธิ์ที่ทำให้ฝ้ากระของเราค่ะดูจางลง รวมไปถึงนะคะ การใช้กรดอะมิโน สิบเจ็ด ชนิดค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วร่างกายของเราอะค่ะ สามารถสร้างเองได้ แต่พออายุมากขึ้นค่ะ การสร้างกรดอะมิโนตัวนี้ค่ะ ก็จะลดน้อยลง เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เข้าไปเสริมสร้างกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นได้ค่ะ
เสริมฤทธิ์ด้วยลิโคไลท์หรือรากชะเอมเทศ tranexamic acid และ arbutin ค่ะ
ตัว Super Whitening ค่ะ ไม่ได้มีสารสกัดแค่นี้นะคะ มีสารสกัดมากถึง ยี่สิบ กว่าชนิดนะคะ และสำหรับแฟรนไชส์นะคะ หรือลูกค้านะคะ ที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ให้กดติดตามที่ช่อง eitanic Official ค่ะ หรือ
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟรนไชส์ทุกสาขาค่ะ กดปักตะไคร้
เฮ้ย ตับตะไคร้
เฮ้ย สับตะไคร้
เฮ้ย
ถูกแล้ว และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
พร้อมค่ะ
ครับกล้อง speed ครับ
เกิด
แสงแดดเป็นปัจจัยหลัก เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดฝ้าขอใหม่
เครื่องสำอาง
และก็และต่อไปนะคะก็คือ
เออ
เครื่องสงคราม
ปัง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 
ส่วนกลไกที่สองไปยังการเดินทางไปยังสู่เมสซี่
ใครพูดอ่ะ ใครพูดวะจิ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 
ไม่น่ารักหรอ
สักหน้าม้ามา แล้วก็สักกิฟด้วย ผมจะได้ เออ จะได้แบบว่า
หน้าม้าหนู
เออ ไม่น่ารักเหรอคะ จะได้แบบว่า
หน้าม้าหนู
จะได้แบบว่า
หน้าม้าหนู
เออ